สวัสดีค่ะหนูคิดถึงพ่อหนูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์แชร์กดกระดิ่งกดติดตามที่ช่อง YouTube Facebook TikTok ของคุณพ่อหนูด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณพ่อหนูทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะนี่ว่าตังสวัสดีค่ะ บาย
อ่า อันนี้นะครับผมเราจะทำการรักษาไก่ไข่นะครับ ก็คือไก่ไข่ตัวนี้ปกติจะไข่ใบไซส์จัมโบ้นะครับ ก็พอดี
ใหญ่เกิน
รัง ใหญ่เกินนะครับ ตอนนี้รังไข่หลุดออกมาข้างนอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการรักษาเขาโดยการยัดรังไข่กลับเข้าไปนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะต้องเย็บไหมนะครับ ผมก็ของที่ต้องใช้ก็คือเดี๋ยวใช้น้ำเกลือล้างแผลแล้วก็เอาเบตาดีน ฆ่าเชื้อนะครับ ทารักษาแผลแล้วก็ดันเขากลับเข้าไปนะครับผม
บอกเถอะ
เย็บ มันก็
ไม่ถ้ามันหลุดมันหลุดแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่ ถ้าปล่อยมันเดินมันก็หลุดนะ อ่ะดูตอนเช้า
ไม่ที่มันจะหลุดต่อเนี่ยคือมันมีไข่ดันออกมา
อืม
แต่นี่มันไม่ได้มีไข่อ่ะ
แต่เย็บกูค่อยเย็บเช้าแล้วกันนะทางนั้นเช้าค่อยว่ากันอีกทีวะ
เอาเอาเบตาดีนหยอดตู้อีกหน่อย
ศูนย์วิจัย มดลูกไก่
อืมหนุนเข้าไปลงหนุนเข้าไปจวบจวบ จวบอ๋อ
ตดผู้ตะดินกระจุย
ศูนย์วิจัยมดลูกไก่
อ่านี่นะครับผมก็คือหลังจากวันนั้นที่เราได้ทำการ รังไข่นะครับ ที่รังไข่ของไก่ตัวนี้หลุดออกมาที่อยู่ด้านนอกนะครับ ผมเราก็ทำการยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไปแล้วใส่ยา แต่ว่าเราไม่ได้เย็บปิดนะครับ ทีนี้มาดูหลังจากนั้นนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า วัน จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้วันที่ห้าแล้วครับเขาก็ออกไก่ทุกวันออกไข่ทุกวันนะครับ ผมแล้วเดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าออกไหมนะครับ นี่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 ไข่ไข่ไข่ นี่ครับผมนี่ไข่ของเขานะครับ ก็คือวิธีการรักษารังไข่หลุดนะก็คือยัดเข้าไปนะครับ
แรง
นี่ครับผมนี่คือตัวเดิมเห็นไหมครับ นี่ตัวเดิมนะครับ ผมตัวเดิมที่เรายัดรังไข่กลับเข้าไปนะครับ ผม ตอนนี้ก็น้องก็แข็งแรงดีนะครับให้ไข่ทุกวันนะครับมาสามวันแล้ววันนี้วันที่ห้าตั้งแต่ทำมานะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็กินเก่งสองสามวันแรกจะซึมนะครับจะไม่กิน กินน้อยมากแต่นี่เต็มกระเพาะนะครับนี่เต็มกระเพาะนะบีบไม่ลงครับนี่ แล้วก็ดูไข่ของเขา นี่นะครับผมก็วิธีรักษานะครับผมถ้าไม่งั้นถ้าไม่ทำก็คือไก่ตายแน่เลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ด้วยนะครับ รอดแล้วรอดแล้วไม่ตายแล้ว ยิ้มหน่อยนะ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปว่าลอง ถ่ายรูปให้สวยก่อนถ่ายรูปสวยก่อนเดี๋ยวมองนี่มอง <laughs>